สวัสดีทุกๆคนนะครับผมวันนี้หลังจากที่ Cookie Run Kingdom อัปเดตมานะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับตัวของ คอนเทนต์ใหม่นะครับของเกมครับเรื่องของ หมู่เกาะนะครับอันใหม่นะที่เพิ่งขึ้นมานะครับหมู่เกาะ ทรอปิคอลโซดา นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปเลยเนาะ ก็ในหมู่เกาะ ทรอปิคอลโซดา เนี่ยครับหลักๆคือมันจะให้เราสำรวจนะครับพื้นที่ไปเรื่อยๆเนาะโดยพื้นที่ที่เราให้เราสำรวจเนี่ยก็จะมีเป็นก้อนเมฆนะครับมาปิดบังอยู่นะครับวิธีการสำรวจก็คือคุณคลิกนะครับที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ครับแตะที่เครื่องหมายบวกมันก็จะบอกว่าต้องการทรัพยากรในการสำรวจเนาะก็จะมีเรื่องของกล้องโทรทัศน์คาราเมลนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนแผนที่นะใช้2อย่างนี้นะครับในการปลดล็อกแผนที่ ทีนี้เมื่อคุณปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ พื้นที่ที่ปรากฏมาจะเป็นหมู่เกาะลักษณะนี้ก็จะมีมาให้ตีบ้างนะอันเนี้ยผมปลดล็อกไปบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูเลยนะครับว่าที่มาปลดล็อกได้มันได้อะไรบ้างเนาะ โอเคเห็นไหมครับได้เงินแล้วก็ได้ EP นะครับเห็นไหม เงินแล้วก็ลูกกวาดไม่ใช่ EP พูดผิดครับเห็นไหม ได้ปลดให้หมดเลยไหม คือทุกครั้งที่ปลดพื้นที่ใหม่ส่วนใหญ่ก็จะมีอะไรให้เรากิจกรรมให้เราทำนะครับ อย่างถ้าเป็นรูปค้อนนะครับเรื่องรูปค้อนก่อนนะครับ รูปค้อนเนี่ยมันให้เราฟื้นฟูเนาะแต่ผมขาดแผนที่ที่ผมจะไปหาแผนที่ได้ทางไหนบ้างนะครับมันก็จะมีเกาะให้เราตีนะเช่น รูปที่เป็นดาบเนี่ยก็คือสามารถโจมตีได้นะครับเดี๋ยวผมคลิกให้ดูนะ เนี่ยครับทีนี้ในส่วนของด่านที่เราสามารถโจมตีได้นะครับก็จะเป็น มีของรางวัลให้ดังนี้นะครับก็คือถ้าเป็นครั้งแรกที่เราลงได้ส่วนใหญ่ก็คือได้เป็นเพชรนะครับแล้วก็ได้เป็นกล้องส่องทางไกลกล้องโทรทัศน์นะครับแล้วก็ชิ้นส่วนแผนที่เดี๋ยวผมลงให้ดูนะ โอเคไปเดี๋ยวผมเริ่มกันเลยนะครับ ก็นอกจากนี้แล้วนะครับในระหว่างเวลาลงเนี่ยถ้าคุกกี้เราตายนะ คุกกี้ของเราเนี่ยมันจะไปนอนพักอยู่บนริมชายหาดครับบนเกาะแรกที่เรือมาถึงนะครับเดี๋ยวผมจัดทีมคุกกี้ให้พลังมันน้อยลงกว่านี้ก็ได้แล้วลองดูนะถ้ามันตายจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ สำหรับ monster ที่ผมเล่นมาแล้วผมเจอมานะในแต่เกาะต่างๆก็ผมให้ความยากมันไม่ได้ยากมากแล้วกันครับ โดยเข้าใจว่าความยากเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามระยะทางที่เราสามารถขยายพื้นที่ได้ออกไปนะเหมือนไอหอคอยเค้กอะครับน่าจะหลักการเดียวกันเลยนะ ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยว่าตั้งแต่มันอัปเดตมาเมื่อวานเนี่ยผมพยายามเปิดพื้นที่มันเรื่อยๆนะแล้วก็คือผมจะบอกว่า ทั้งเงินนะครับเงินเพชรแล้วก็ทรัพยากรอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแบบว่าตุพิมพ์ตัดคุกกี้อะตัวสุ่มกาชาคุกกี้อะครับหรือแม้กระทั่งท็อปปิ้งนะที่เป็นระดับและ epic เลยอะคือคุณสามารถหาได้จากอะไรแบบนี้ได้หมดเลยคือมันแจกเยอะมากนะในความรู้สึกของผมอะคือในส่วนของกิจกรรมอะมันอาจจะมีแจกไม่เยอะนะ แต่คอนเทนต์ใหม่ที่มันให้มาครับถ้าเล่นครั้งแรกเนี่ยคุณจะเห็นว่าแต่ละอย่างมันได้เยอะเหมือนกันนะ แล้วก็บางคนอาจสงสัยเฮ้ยทำไมมันมีคำว่าครั้งแรกในเมื่อเราตีเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะ มันจะไม่มีให้ตีใหม่เห็นไหม เนี่ยอันนี้ผมตีไปแล้วมันกลายเป็น เกาะเนี้ยมันจะสร้างเนื้อนะครับเนื้อที่เป็น energy ของเรา1อันต่อ4ชั่วโมงแทนเห็นปะมันจะไม่มีให้ตีใหม่อ้าวแล้วมันขึ้นทำไมว่าเนี่ยเดี๋ยวดูนะพอแตะปุ๊บมันขึ้นทำไมว่ามีคำว่าครั้งแรกอย่างหนึ่งไม่มีคำว่าครั้งแรกนะครับคือแบบนี้ครับผมเล่นมาวันหนึ่งเนี่ยมันมีอยู่บางเกาะครับที่เคยตีไปแล้วเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าเกาะไหนน่าจะเกาะแถวล่างๆนี่แหละมันเหมือนกับว่ามันจะมีไอ้พวกโจรสลัดเนี้ยกลับมายึดอีกทีนี้พอเราตีอีกเนี่ยเราก็จะได้พวกข้อมูลรางวัลที่เป็นอันที่ไม่ใช่เขียนว่าครั้งแรกนะครับคือมันจะเป็นประมาณนี้นะ อ่ะอันนี้อันหนึ่งนะเห็นเครื่องหมายตกใจไหมครับเครื่องหมายตกใจเนี่ยกดปุ๊บได้ของเลยนะครับ เอ้ยอันนี้ได้ป่ะเอ่ยอ๋อนี่ไม่ได้อันนี้น่าจะเป็นพวก quest นะครับ โอเคผมขอ skip ไปเนาะโอเคนี้ได้ของเห็นไหมคือกดปุ๊บจะบอกว่าของรอบนี้มันให้มาเยอะมากครับให้แบบจุใจเลยโอเคผมได้แผนที่มาแล้วผมเอาแผนที่มาซ่อมตรงนี้นะครับ โดยเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยไอเกาะที่เป็นรูปขวดโซดาเนี่ยครับ สีเป็นเกาะแล้วมีขวดใหญ่ๆเนี่ยคือมันจะเป็นเหมือนกับว่า เป็นตัวเปิดแผนที่อะครับคือเหมือนกับว่าถ้าคุณเปิดเกาะทลายเมฆไปเรื่อยๆครับหลังๆเนี่ยพอคุณทลายไปเรื่อยๆนะคุณต้องการไอ้พวกที่เป็นเกาะโซดาพวกเนี้ยเหมือนมาช่วยในการเปิดหมอกด้วยมันจะขึ้นเลยว่าคุณต้องปลดล็อกไอ้เกาะโซดานี้ก่อนฟื้นฟูเกาะโซดาสายรุ้งก่อนนะถึงจะปลดล็อกเมฆได้นะครับประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมลองดูถ้าผม จัดทีมนะแบบว่า ให้เหล่าคุกกี้เนี่ยไปตายประมาณนี้ก็ได้ครับ โอเคอ่ะลองต่อสู้เรื่องแบบนี้ เอาจริงๆผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะว่าถ้าคุกกี้ในทีมผมมันตายระหว่างการต่อสู้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ โอเคครับ กาหารไปแล้วหนึ่งสตรอเบอรี่ไปแล้วพ่อมดโอเคครับมา จบไวจัด แพ้นะครับโอเคมาไม่ได้อัพมันมาเลยเนาะนี่ครับอันนี้ผมเพิ่งมาครั้งแรกเนาะบอกว่าตกไปในทะเลระหว่างการต่อสู้หรอรีบไปนอนพักที่เตียงอาบแดดกันเถอะนะกดที่เตียงอาบแดดไป อันนี้ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะ โอเคครับมันก็จะขึ้นว่า ตอนนี้คุกกี้เราอัปเดตอยู่ใช้เวลาเท่าไหร่เนาะอ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วคือมันเก็บคุกกี้ได้47ตัวนะก็คือมานอนพักอาบแดดพูดง่ายๆคือตายแล้วรอฟื้นน่ะใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับก็คือรอไปนะประมาณนี้นะครับ จะบอกว่าไอตัวที่ให้ต่อสู้ครับเพื่อไปเคลียร์โจรสลัดแต่ละเกาะเนี่ยมันเหมือนไม่ต้องใช้ stamina อะไรเลยนะครับเยลลี่เนื้อไม่ต้องใช้นะก็คือเหมือนคุณตีแล้วคุณก็ไล่เก็บสะสมเลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะทุกๆ8ชั่วโมงคุณเห็นไหมมีคำว่ากำลังขนส่งรางวัลไปยังอาณาจักรด้วยนะครับ คุณกดไปดูนะครับมันก็จะบอกว่าเกาะเนี้ยคุณผลิตอะไรยังไงได้เท่าไหร่นะครับผลิต ผมผลิตเยลลี่ stamina ได้4อันต่อ4ชั่วโมงนะครับตอนนี้สะสมแล้วเท่านี้แล้วหมู่บ้านที่รับอิสรภาพเลยมี 14/100 ครับแสดงว่าผมต้องเปิดอีกเยอะมากเลยนะครับและเมื่อนะครับเราสามารถปลดไปเรื่อยๆเนี่ยจนครบ8ชั่วโมงนะครับมันสะสมทรัพยากรจนครบแล้วเนี่ย คนมาที่บริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยท่าเรือที่ผมมองอยู่ตรงเนี้ยตรงนี้แหละมันจะทุกๆ8ชั่วโมงมันจะมี ทรัพยากรจากเกาะนี่แหละมาส่งพูดง่ายเหมือนเราไปช่วยชาวบ้านชาวเมืองที่ต่างเกาะต่างถิ่นแหละครับแล้วเขาส่งทรัพยากรมาให้เรานะครับ โอเคนะครับผมก็ในสำหรับในส่วนของหมู่เกาะ Tropical Soda นะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมยังไงแล้วผมสามารถตอบได้ก็ขอคอมเมนต์ได้เลยนะหรือว่าใครจะแนะนำอะไรผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเพื่อที่ตัวผมเองแล้วก็คนที่มาดูคลิปนี้เนี่ยจะได้รับความรู้ไปด้วยกันนะครับผมเอาเราก็ทิ้งท้ายนิดนึงนะครับตัวของ มะม่วงเนี่ยผมเปิดได้แล้วเดี๋ยวถ้าลองเล่นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันเจ๋งหรือมันอะไรไงใส่ช้อปปิ้งอะไรไงเดี๋ยวมาแนะนำกันเนาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ